เส้นทางความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้ไปค่ะ ตัวของคุณกับเขาจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนมากขึ้นหรือไม่ หรือความสัมพันธ์ต้องหยุดอยู่เท่านี้จริงๆนะคะ รวมไปถึงสำหรับใครบางคนค่ะนะที่คุณอาจจะอยากรู้นะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ในใจของเขา เขากำลังคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่เจาะลึกลวงใจและก็ไขอนาคตกันนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณตัดสินใจคุยต่อกับเขา เขากับคุณจะเป็นอย่างไรในอนาคตข้างหน้าค่ะคำทำนายนี้จะมีผลใน 30 วัน ถ้าคุณพร้อมแล้วเราไปรับฟังคำทำนายกันค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ด้วยนะคะสำหรับใครก็ตามที่เข้ามาค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจ กดบันทึกคลิปนี้เป็นรายการโปรดได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้เป็น energy ของคุณเป็นพลังงานของคุณ มาดูกันนะคะ ตัวตนของคุณกับเขาคนนี้จะเป็นอย่างไร ในช่วง 30 วันที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ The Jade นะคะ ว้าว บางท่านนะคะอาจจะมีแนวโน้มที่เหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่มามาหายหายด้วยนะคะ หรือใครบางคนที่จากคุณไปทำไมเอ่ยไหนดูซิว้ายใครบางคนในอดีตจะกลับมานะคะ หรือเป็นอย่างนี้ค่ะ ใครบางคนที่กำลังโกรธหรืองอนหรือทะเลาะกันด้วยนะคะ รวมไปถึงคนที่มามาหายหายนะสถานการณ์ของความสัมพันธ์ของใครบางคนที่ไม่ชัดเจนไม่เคลียร์นะคะ3วันดี4วันไข้เดี๋ยวมาหรือหายหรือบางท่านถึงกับบอกเลิกกันไปแล้วนะบล็อกเชกันไปนะคะ Six of Cups จะมีการให้อภัยหรือให้โอกาสค่ะ คุณจะได้รับการติดต่อนะคะจากพลังงานคนรักเก่าๆ คนคุยเก่าๆ หรือรวมไปถึงค่ะ บางท่านที่อาจจะระหองระแหงนะ หรือไม่ค่อยได้เจอกันไม่มีเวลาให้กันเงียบหายกันไป จะมีแนวโน้มในการกลับมาให้อภัยคืนดี หรือติดต่อกันมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ มาดูกันนะ King of the Pentacles นะคะ แล้วก็ได้ Energy ของ The Temperance ค่ะ บรรยากาศความรักของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อาจจะมีแนวโน้มนะคะของการที่เหมือนกับเรามีการ take care ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ Six of Cups นะคะยังบ่งบอกถึงการ give and take นะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณให้เขา เขาก็ให้คุณเหมือนกัน คุณดูแลเขา เขาก็จะดูแลคุณลูกดวงเช่นกันนะคะแม่หมอมองว่าบรรยากาศอะไรบางอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปนะ โดยเฉพาะใครก็ตามที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของความรักค่ะ ความสัมพันธ์จะมีแนวโน้มนะคะ ที่จะมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะคะ หรือเรากับเขาเนี่ยจะมีโอกาสใกล้ชิดกันมากขึ้น The Strength นะคะ ตัวของคุณเนี่ยนะคะจะรู้สึกได้เลยว่าเขาให้เกียรติเรามากขึ้น ให้ความเกรงใจนะคะกับเรามากขึ้นกว่าเดิมค่ะ Ten of Cups นะคะ ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นบางท่านที่แยกย้ายกันไป จะมีแนวโน้มในการได้กลับมาเกื้อกูลอยู่ด้วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บางท่านนะคะที่เป็นสามีภรรยากันห่างหายไปจากกันหรือไม่ได้อยู่ด้วยกันได้คุยกันแล้วนะคะ ก็จะกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งหรือตัวตนของคุณจะมีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวนะอยู่กับเพื่อนฝูงนะแบบพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ8เหรียญนะคะ แล้วก็ได้ Energy ใบสุดท้ายของ The Hierophant นะคะ สำหรับใครบางคนนะคะที่แฟนของคุณติดงานมากๆนะคะแม่หมอก็มองว่าตัวของคุณกับเขาก็อาจจะยังคงมีแนวโน้มที่จะยังได้พูดคุยในความสัมพันธ์กันนี้อยู่นะคะแต่มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แลดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะอาจจะไม่ได้เป็นแบบเด็กน้อยนะคะที่เราแบบโอ้ตามใจแฟนตามใจคนรักนะคะหรือต้องคุยกันตลอดเวลาแต่เหมือนเราจะเข้าใจกันอะเราจะรู้ว่าเขายุ่งอยู่นะในตอนนี้เขายังไม่พร้อมคุยกับคุณนะคะแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยนะคะก็อาจจะมีแนวโน้มที่พูดคุยกับคุณนะคะไม่ได้ใช้ความใจร้อนหัวร้อนแล้วแต่จะพูดคุยด้วยกันมีเหตุและมีผลมากขึ้นนะคะนะบางท่านคนรักของคุณก็อาจจะโฟกัสในเป้าหมายในงานของตัวเองในหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแต่ถามว่าจะยังมีการติดต่อกันอยู่ไหมก็มองว่ายังมีแนวโน้มในการติดต่อสื่อสารหรือมีการพูดคุยอยู่นั่นเองค่ะนะคุณได้ energy ของ Seven of Wands นะคะ Justice นะคะและ The Magician ดังนั้นแม่หมอจึงมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะจะยังคงมีแนวโน้มที่เราจะ support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะบางท่านเหนื่อยกับความรักเหลือเกินทะเลาะกันบ่อยงอนกันบ่อยนะคะก็จะเป็นช่วงระยะเวลาของการปรับตัวค่ะใครที่โกรธกันจะได้คืนดีในเดือนพฤษภาคมนี้หรือจะมีแนวโน้มในการหันหน้ามาพูดคุยด้วยเรื่องราวของเหตุผลมีความใจเย็นมากขึ้นหรือบางท่านผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นกาวใจให้คุณกับเขาได้มีโอกาสกลับมาสื่อสารหรือพูดคุยกันอีกนะคะในอนาคตข้างหน้านี้ค่ะนี่คือ energy ของคุณนั่นเองนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้นะคะเป็นพลังงานของคุณตรงกับสถานการณ์ของคุณสามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้ค่ะหรือสำหรับท่านใดก็ตามนะคะอยากเช็คดวงส่วนตัวแบบละเอียดกับแม่หมอนะคะแนะนำว่าสามารถจองคิวสอบถามเพิ่มเติมนะคะสำหรับแบบโทรหรือแบบพิมพ์ตรงนี้ได้เลยแบบพิมพ์จะได้รับคำทำนายใน 24 ชั่วโมงค่ะส่งรูปคนรักคนคุยของคุณเข้ามาได้นะคะพิมพ์สถานการณ์คร่าวๆนะคะมันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณอยากให้แม่หมอเนี่ยเจาะลึกในส่วนไหนนะคะหรือนะคะบางท่านอยากคุยเป็นการส่วนตัวจะมีคิวว่างในวันจันทร์หลังบ่าย 3เป็นต้นไปนะคะสะดวกเวลาไหนแจ้งแอดมินได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ